สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเข้าป่า วันนี้จะเข้าป่ายางนะครับ ดูนะครับมามาทำอะไร นี่ล่าต่อ ลุยต่อนะ อันนี้ผมก็ อยู่ห่างประมาณ สิบเมตรนะครับ อยู่ห่างประมาณสิบเมตร อันนี้ส่งหน่วยกล้าตายเข้าไปแล้วนะ นี่ส่งหน่วยกล้าตายเข้าไปแล้ว กำลังเผานะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าใช้วิธีไหนบ้างนะ ผมจะปิดไฟนะ เดี๋ยวมันจะเห็นผมนะ ผมจะปิดไฟ มันสู้ไหมลุง มีสู้ไหม มีตัวสู้ไหม นี่ให้หน่วยกล้าตายเข้าไปแล้ว ซูมเข้าไป แนวหมดรัง รังจะอยู่ตรงตรงข้างบนนะครับ แต่ข้างล่างจะเป็นน่าจะเป็นตัวมันนะ นี่ เพื่อนๆ ใช้วิธี แบบไหนบ้างครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่จะให้ดูรังมันนะใกล้ๆนะ นี่อยู่ในป่ายางนะครับ นี่ สู้ไหม นี่ รังใหญ่นะ แต่ต้นที่มันไปอยู่เป็นต้นอะไรอ่ะ มันเหมือนเชือกเลย เหรอ มันมีเชือกห้อยด้วยเหรอ เชือกหรือลวดอ่ะไฟไม่ไหม้อ่ะ ระวังไฟมันกระเด็น ถ้าเชือก ลุงเอาไฟจี้เลยสิ ไม่ไม่ขาดเหรอ หล่นแล้ว เปิดไฟดิ จะตอมไฟเราหรือเปล่า นี่มาแล้วหน่วยกล้าตายมาแล้ว มันคงเมาไม่ต่อยคนแล้วมั้ง น่าจะเมาไฟแล้ว นี่ เอ้ย
อ๋อนั่นไง
จังจังลูก
ตัวไหม
นั่นไงตัว
ลูก
ลูกมีเยอะ
เนี่ยลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยลูกมันเห็นไหม
กินได้ไหม
กินได้
อุ้ย ไหนอ่ะ
อืม
น่าอร่อยนะขอกินหน่อย
ไหน
ลูกมันตายจริงไหมอ่ะ
ไหนกินซิตัวเนี้ย อ้ามเป็นไงรสชาติเป็นไง
ไอ้ตัวนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน ไหนคุณกินหยิบไหม
ขยับกันมากินได้ไหมอ่ะ
กินได้ กินเลย
ไหนคุณกินเอาเอาเข้าปากแล้ว
กิน
เอาเร็วเอาเข้าปากเร็ว
พ่อลุงกินไหม
เอาพี่พลเอาเข้าปาก
ลูกคุยจะไม่
อร่อยจ้าอร่อย
เอากินเอาเข้าปากเร็ว
อันแล้วเมื่อกี้
เอาคุณพอด
มันมันเหมือนด้วงเลยอ่ะพ่อ
มันเป็นหัวกันมันเอก
อืม
พ่อมันคือด้วงไหม
เอาอร่อยไหม
เออเราใส่ในนี้อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
มันขยับ มันขยับแล้วนี่ กินกินแค่ตรงนี้ดิก็ไม่เคยแพ้อะไรอยู่แล้ว
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเออเอาแค่แค่ช่วยกันแค่ช่วยกันเร็ว เอาเอาพนักงานเยอะวันนี้พนักงานเยอะ
ขอรถ ขอโทษครับ
จิ๋วเลย
กินหน่อยนะจ๊ะ
กินได้นะเออเป็นแมงอย่างนั้นก็ได้
หนูก็จะกินเหมือนกันนะอืมเมื่อกี้ตัวอะไรอ่
มันเลย
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
ะ ขอบคุณเออขอบคุณ
นี่ตัวอ่อน
กิน กินวัวดู
แต่ปั้นน้ำมันหรอก
นี่
ไม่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 
แห้งลาวเหรอ